ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์รถไปชนะนะครับ ตอนนี้มาดูบรรยากาศของเชียงใหม่นะครับ ในช่วง ผ่อนคลายล็อกดาวน์นะครับวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 นะครับ หลังจากที่ฝนตกมา ประมาณ1อาทิตย์นะครับช่วงนี้ก็ฝนก็หยุดตกไปวันสองวันนะครับ แต่แดดก็ยังใสนะครับท่านผู้ชม แดดท้องฟ้าใส ถ้าเมฆ กระจายตัวออกมาอย่างเงี้ยนะครับเหมือนจะเข้าแล้งอีกแล้วนะครับ แต่ก็คิดว่าวันสองวันนี้ฝนน่าจะตกนะครับ มาดูบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของคนเชียงใหม่นะครับ โดยเฉพาะในอำเภอรอบนอก ตอนนี้อยู่บนถนน1317ดอนจันทร์แม่ออนนะครับ มุ่งหน้าเข้าเชียงใหม่ครับ รถราก็ยัง มีประปรายนะครับ แดดแรงนะครับวันนี้ แดดใสๆท้องฟ้าใสๆครับ เริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว ตรงนี้รถเยอะนะครับ รถพลุกพล่านทีเดียว ครับ เป็น เส้นที่จะเข้าเชียงใหม่นะครับถนนที่รถที่สวนมาก็จะไป สันกำแพงไปแม่ออนไปบ้านฮินะครับ เพราะวันนี้รถเยอะนะครับ ตรงนี้คือแยกสันกลางนะครับ ถ้าตรงไปก็เข้าเชียงใหม่ ถ้าออกขวาก็ไป ดอยสะเก็ดนะครับ ตอนนี้เราจะออกซ้ายเพื่อไป ข้ามไปเส้นยางเนิ้งนะครับไปสารภี นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองไปลำพูนนะครับ ตรงไปเชียงใหม่ครับไปหางดง แล้วก็ไปสารภีนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานยกระดับนะครับข้าม ถนนหมายเลข11นะครับ
ถนนยกระดับจนถึงแยกยางเนิ้งนะครับเป็นถนนที่ผมชอบมากนะครับ มองดูแล้วสวยงามนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ
ข้างหน้าก็จะเป็นถนนต้นยาง เขาเรียกว่าแยกยางเนิ้ง เส้นนี้สวยเหมือนกัน
คือลักษณะมันมี มุมโค้งมีมุมสูง เดี๋ยวก็ขึ้นเนินสูงแล้วก็ไกลลิบๆจะเป็นต้นยางนะครับ มันเป็นภาพ ที่สวยนะครับเป็น ทัศนียภาพที่ สวยงามมากนะครับ มองในระยะ สายตาเวลาขับรถไปนะครับมุมนี้สวยมากนะครับ
ตรงไปนะครับก็จะไปสะเมิงไปหางดง ไป สนามบินนะครับ
เข้าใกล้ระยะต้นยางแล้วนะครับตอนนี้เรามองเห็นต้นยางตรงนี้สวยนะครับ มันมีถนนออกด้านข้างด้วย ถนนต้นยางจากแยกหนองหอยไปจนเลยสารภีนะครับ เป็นทัศนียภาพที่ สวยงามนะครับถ้าใครได้มาก็คง ประทับใจสองข้างทางที่เต็มไปด้วยต้นยาง สูงๆทั้งนั้นนะครับ
อันนี้คือแยกยางเนิ้งนะครับ
ตรงไปก็จะเป็นสะเมิงนะครับหรือไปพืชสวนโลกนะครับ ถ้าไปทางขวาก็เข้าตัวเมืองเชียงใหม่ไปแยกหนองหอยนะครับ
ไปซ้ายนะครับ ซ้ายไปสารภี นี่ถนนต้นยางนะครับมาดูบรรยากาศถนนต้นยางเขารถติดเหมือนกัน เป็นถนนต้นยาง นะครับ ไปลำพูน 25 กิโล ที่เราจะไปสารภีนะครับไปดู ซื้อของที่สารภีไปดูบรรยากาศ การค้าขายของสารภี โอ้รถติดไม่ใช่เล่นกันนะครับ ไม่ไปซุปเปอร์กันเหรอ
ถนนเส้นนี้ค่อนข้างจะจอแจนะครับ
โคด่านตรวจมั้ง
เป็นถนนดั้งเดิมโบราณนะครับจาก
โอ้มาได้ไงลูกพี่
เชียงใหม่ไปลำพูนนะครับ
มันจะเลี้ยว
ในช่วงลำพูนเขาจะปลูกต้นขี้เหล็กนะครับ เขาบอกว่าเป็นการปลูกเพื่อแบ่งพื้นที่กันนะครับเชียงใหม่ก็จะปลูก ต้นยางสองข้างทางส่วนลำพูนก็จะปลูก ต้นขี้เหล็กนะครับ
ในช่วงสงกรานต์นะครับก็จะมีการเล่นน้ำสองข้างทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นที่ เล่นน้ำกันเยอะนะครับ ติดยาวแล้วครับเข้ามา
ห้างแจ่มฟ้าที่ไปนี่เขาก็ปรับตัวได้ดีนะครับเขาก็คงต่อสู้กับ ห้างค้าปลีกรายใหญ่นะครับที่เป็น ห้างระดับประเทศ เขาก็ทำได้ดีในระดับพื้นที่นะครับ ขายของดีราคาถูก คนในพื้นที่ก็นิยมนะครับ ตอนแรกก็มีเฉพาะลำพูนนะครับตอนนี้ก็ขยายมาเชียงใหม่ ผมว่าถ้าเขา มีวิธีการทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถ ขยายไปได้หลายจังหวัดในภาคเหนือนะครับท่านผู้ชมติดตามดูกันแล้วกันนะครับ
คนยังใส่หน้ากากอยู่นะครับมีวินัยกันอยู่
ต้นยางก็มีอายุเก่าแก่นะครับ แล้วก็สูงทีเดียวนะครับ เข้าใจว่าถ้าฝนฟ้าพายุมานี่ก็ คนที่มีบ้านเรือนอยู่แถวนี้ก็ น่าจะ วิตกกังวลเหมือนกันนะครับ ส่วนผมนะครับถ้าเจอพายุฝนฟ้าคะนองนี่เส้นนี้ผมจะไม่มาเลยนะครับผมจะหลบไปที่ เส้นหมายเลข11หรือไม่ก็ถนนทางเลียบ ทางรถไฟของลำพูน เชียงใหม่นะครับ อายุ มากนะครับแต่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ คนเชียงใหม่จะต้องรักษาไว้นะครับ
เข้าใกล้ตัวสารภีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รถ จอแจหน่อย คนเยอะนะครับ ถนนเส้นในส่วนใหญ่เข้าไปหมายเลข11ซุปเปอร์กัน บรรยากาศอำเภอสารภีนะครับตลาดสารภีเชียงใหม่ ถนนต้นยาง นั่นห้างที่เราเข้ามานะครับ ห้างแจ่มฟ้านะครับ หน้าธนาคารได้ ทางเข้า ตอนนี้ผมต้องใส่หน้ากากแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศของเมืองสารภีนะครับ คนพลุกพล่านเหมือนกันนะครับชีวิตดูเหมือนจะปกติกันละ รถจอแจทีเดียวนะครับ ห้างที่เราจะมาซื้อของนะครับคือ ห้างแจ่มฟ้าเซฟมาร์ทนะครับ ดูเหมือนเจ้าของจะเป็นคนลำพูนนะครับ มาดูนะครับบรรยากาศคึกคักแค่ไหน แล้วคนจะมีวินัยในการใส่หน้ากาก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด -19 นะครับ วันนี้มีผู้ติดเชื้อแค่1รายนะครับก็ถือว่าดีนะครับ วิถีชีวิต มาดูเขาก็จัด มีเลขที่นั่งใช้บัตรผู้รับบัตรไม่รู้บัตรอะไรบัตร ผู้มีรายได้น้อยมั้งคนก็ใส่หน้ากากกันอยู่นะครับ นี่มีเจลวัด ไข้มือ เป็นจุดคัดกรองเหมือนกันนะครับ คนก็มีนะครับห่างๆกันหน่อย ด้านโน้นนะครับที่เข้ามา
ก็ถือว่าห้างแจ่มฟ้าซึ่งเป็น ห้างของคนในพื้นที่นะครับที่จังหวัดลำพูนก็ปรับตัวได้ดีนะครับดูการจัดร้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือราคาที่คนเขาชอบกันนะครับ ต้นทุนอาจจะได้มาถูกหรือว่าอาจจะเอากำไรน้อยลงหน่อยก็ได้นะครับเป็นที่ชื่นชอบของคนในพื้นที่นะครับ ร้านก็สะดวกสบายนะครับวันนี้เข้ามาก็บรรยากาศแบบ หลวมๆนะครับถ้าอย่างนี้ดีนะครับคือไม่ ชิดกันมากเกินไปคนก็คงทยอยเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อนะครับเป็นร้านอยู่ในอำเภอสารภี ดูเหมือนแจ่มฟ้าจะมีความมั่นใจในการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ขยายร้านมาเรื่อยๆ ผมเองก็มี ประเด็นที่เกี่ยวกับแจ่มฟ้านะครับวันหลังจะเล่าให้ฟังนะเป็นประเด็น วิวาทะกันหน่อยหนึ่งนะครับในเรื่องของที่ผมเคยจัดรายการวิทยุแล้วผมก็เชียร์ห้างใหญ่นะครับ ห้างใหญ่แล้วเขาก็มาต่อว่านะครับผมก็เลยบอกว่ามันต้องแข่งขันกันนะครับผมเป็นผู้บริโภคเป็นผู้จ่ายตังค์ผมก็อยากจะจ่ายถูกๆคุณก็ไปหาวิธีการที่จะทำให้คน เป็นที่นิยมของลูกค้าสิ
นี่ก็ช่วง อากาศเย็นๆแล้วนะครับ สัก4 โมงแล้วนะครับ ในตลาด อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สภาพสังคมเศรษฐกิจ การค้าขายจับจ่ายใช้สอยนะครับในช่วงโควิด-19 นะครับ ในช่วงผ่อนปรนนะครับวันนี้ก็ผู้ติดเชื้อ1ราย ผู้เสียชีวิต54นะครับ ผู้ติดเชื้อทั้งหมดก็ 2,800 2,988 นะครับ ก็มาต่อที่ตลาดป่าบงนะครับในสารภีเช่นกันนะครับก็เป็น ตลาดสดของชาวบ้านนะครับเป็นตลาด ช่วงตอนเย็น คนก็ดู ตลาดนี้คึกคักเหมือนกันนะครับ นี่ในหมู่บ้านนี่นะครับ ตลาดสดมีผลไม้ มีผัก แล้วก็อาหารสำเร็จรูปก็มีบ้างนะครับเป็นตลาดชุมชนนะครับ ของชาวบ้านในป่าบงนะครับ คนคึกคักใช้ได้ทีเดียวนะครับ ทุกคนก็ใส่ หน้ากากนะครับใส่แมส เกือบทุกคนเลยนะครับ 100% ตลาดชุมชน วิถีชีวิตบ้านๆของพี่น้องชาวอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมลิขสิทธิ์108 Channel หากชอบและใช่ กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ